I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't
ครับผมเมืองบรรยากาศครับ นี่ครับ
พ้นแล้วครับครับพ้นแล้วครับ
พ้นแล้วครับ
อย่างเงี้ยคนอีกนับหนึ่ง สวัสดีครับผม นะครับ
สวัสดีครับ เฮามาแล้วครับมื้อนี้ ตามคำเรียกร้องจักผู้ใดเรียกร้องนะ มากลางวันครับมื้อนี้
เออ ไม่
มื้อนี้อยู่ที่ แม่น้ำเซ่นะครับ
อืมรับซี่บาย
ลำเซ่บายครับอำนาจเจริญเฮาคือเก่านะครับ มื้อนี้ จะมาสองป่าเลยครับมื้อนี้ ปลาเกล็ดแล้วก็ปลาหนังครับ
อืม
มื้อนี้สิเยี่ยม หรือบ่เยี่ยมจังใด ก็รอติดตามเบิ่งครับ
ต้องต้องเยี่ยมอยู่แล้วครับต้องเยี่ยมอยู่แล้ว
เยี่ยมครับ
รอชมผลงานครับผม โอเคครับผม ครับแต้มแรกครับผม
มาแล้วครับแต้มแรก
ตะเพียนหางแดง เป็นได้นะแทนเยี่ยมปะ
สุดยอดครับเยี่ยมครับ
เบอร์
แน่นอนแน่นอน
โอเคครับผม ติดตามชมกันไปเรื่อยๆเออ
เฮียเขาว่าเฮียเขาดีดี
มาแล้วครับนาแสนมาแล้วขั้น
ดึงแห้งครับ
ขั้นขั้นโกงบูบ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 เลย
บอกลั่นขั้นโกงครับ
นี่ตะเพียนหางแดงเหมือนเดิม
หางแดงครับ ใส่งามครับนี่ ถือว่าใส่งามนะครับ
ใส่สวยก็ว่างหันอยู่เนาะ
หอดเม็ดโฟม
อืมเสียบดิ
เป็นว่าเสียบ
<laughs>
เสียบคักบ่เจ้า
โอเคครับแต้มสองมากแล้วครับ
แต้มสอง
โอเคครับผม เยี่ยมมากนะท่าน
เยี่ยมครับ
เบอร์
ผู้ใดอยากได้เงียได้ดีแบบนี้นะครับเด้อ ร้านจิตติมาฟิชชิ่งครับอำนาจเจริญเส้นเลี่ยงเมืองครับ บ่ได้เว้าพูดได้ครับพี่น้อง ว่าแต่มีตัวนะ
โดน
โดนครับโดน
โดนกลัวสิกิน
โดนนี่ดี
<laughs> โอเคครับผม
เยี่ยมครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ
เตรียมสามปรากฏครับ
ปลากดได้ครับ ผวนฟังเสียงรวดครับ
ยันยันไปข้างเรือ
แต่ว่า ปลาช่วงนี้ครับมันบ่ค่อยตัวใหญ่นะครับพี่น้อง มันก็มีแต่รุ่นจังสีนะครับ เพราะว่าใส่ทอดใส่ทอดนะครับรุ่นนี้
เออพอได้ตึงกันไปเนาะ
โอเคอยู่ครับ อืม
ไอ้สิทธิ์ปรากฏไปน้ำครับยันข้างเรือไปน้ำ ถ้า ได้ต้มปรากฏเฮงใด เมื่อไรหนึ่งก็ได้หนึ่งเป็นตัว
จัดไปครับจัดไปแม่นครับ
นั่นนะจ๊ะ โอเคครับผม
นะครับ
ติดตามชมไปเรื่อยๆ
วิถีวิถีเขาครับวิถีเยี่ยมครับ
มาอีกครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว นี่ปลาเกียกได้บ้างเนี่ย
โอ้ปลาเก่งครับปลานี้
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ใส่สวยครับเยี่ย สุดยอดครับนี่ เยี่ยมครับโอ้เหี้ยเขามันดีดีครับ
อืม
ได้ได้เงี้ยดีๆเด้อครับเด้อร้านกิตติมาฟิชซิ่งครับ
ไอ้ยะไอ้ยะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สวยสวย
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม มาแล้วนะครับ
โอ้ อยู่อยู่อยู่นะแซม
ตึงมาเลยครับ มาเบิงมาเบิงครับมาเบิงโตกันครับ
ปลาหน่อยมาจัก
หมูว่าปลาตัวหน่อยตัวใหญ่ครับ
โอ้ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่โอ้
โอ้ครับปลาเก้งครับปลาเก้งครับ
โอ้ โอ
โอ้ใส่สวยครับผม
้ ใส่สวยใส่สวย
นี่ครับ ใส่สวยครับนี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แม่ฝีมือพันแม็กเลยครับเด้อ
ฝีมือครับตัวนี้ โอเคครับผม
เยี่ยมครับเยี่ยม
โอ้โหข้าวเหนียวแล้วครับ
เอาเลยครับ
ข้าวเหนียวแล้วครับข้าวเหนียวแล้ว อยู่บ่อยู่บ่
มาต่อจะซื้อป่ะครับ
ตอดซื่อๆ อยู่อยู่อุ้ยบ่อยู่เว้ย
อยู่วะ
บ่อยู่
บ่อยู่ครับ นะ หนักต้นมาอยู่
แม่นอยู่
ตัวหน่อย
นักตะกัวไปจัก
ตัวหน่อยมั้ง
โอ้อยู่อยู่ตัวนี้มันบ่อยู่ นี่ ได้แท้
อ่าแต่ว่าก็โอเคอยู่ครับ มันจะ ปลาตัวนี้มันก็ซ้ำๆนี่แหละครับผม ปลา เอ่อตะเพียนหางแดงครับ
มันมันตอดอยู่เด้ว่าหั่น
อืมงานปลาตอดอยู่ ขึ้นบ้างวะ อยู่อยู่
อยู่อยู่อยู่แสนอ่ะถ่ายแม็กถ่ายแม็กค่าเดียวค่าเดียว โอ
มาครับ
้
โอ้ action สวยครับนี่
โอ
มาเบิ้ง้โตครับ
ปลาเก่งปลาเก่ง
นี่ครับ ปลาเก้งครับนี่ โอ้ยครับ อยู่นี่มีจะใส่แบบสวยๆเลยครับพี่น้อง
ใช้ได้เยอะใช้ได้เยอะ
ใส่ได้อยู่ครับนี่
โอเคครับผม
สำหรับผู้ใดอยากได้เงียเด้อครับเด้อ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กิติมาฟิชชิงเฮาอำนาจเจริญครับ
ครับผม
สุดยอดเลยครับเห็นบ่นี่
หาเรียกเบิ้งได้ครับ
โอเคครับ
แสนอัดมาแล้วครับตัวนี้ อายังปลาตะเพียนหางแดง อัดมายังไง ตัวโมลัน
เล่นเล่นใหญ่เลยครับเล่นใหญ่อยู่
อืม
<laughs> โอ
โอ้ย้มันของไง
ดึงจนหัวสากให้
โอเคครับผมเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอเคอยู่ครับ มาแล้วครับ เอาเบิ่งกันเด้อครับเด้อ นี่บ่ครับตอนนี้เขาอยู่ใกล้นาเขื่อนเลยครับ ต่อแล้วครับ เพิ่นว่า มาแล้วครับ เบิ่งครับ
ต่อจีนี่ว่าไง โดนโดนโดน
อ๋อ อุ้ยครับ
โดนโดน
เกือบถึกมือตากล้อง
บ่อยู่ครับ
อยู่บ่
บ่อยู่ฮึบมาฮึบฮึบฮึบ
บ่ มันหลุดครับว่างหัน อย่าโตไหมครับนี่
ใส่
บ่ธรรมดาครับโอ
ขอโท ษขอโทษข้อโท
ยตัวนี้ครับ
ษ โอ้ใส่สวยตัวนี้
ใส่สวยครับผม ตะเพียนหางแดงครับตัวนี้ ไงเลยครับ
อืมโดนฝ่ามือ
รุ่นฝ่ามือครับ ว่าหันกับ รุ่นเบ็ดเผือกครับว่าหัน ของ
ของเบ็ดเพียกดิ
โอ้ย นี่นะครับมันจะ มีอุปสรรคกันนิดหน่อยครับผม
อ่าโอเคครับผม ติดตาม
มาแล้วครับ ลอกลั่นขั้นโกงมาแล้ว
โอ้ครับผม เอาอยู่เหรอ
มาลุ้นกันครับว่า
ใส่เสืออยู่นี่
มันปลายังโอ้ครับปลาเก้งครับปลาเก้งปลาเก้งครับ โอ้ใส่สวยครับตัวนี้
เอาแม็กคือหวานเอาเนี่ยตักป่ามาอยู่ นี่จ้ะ
มาจากเด้อบัดนี้
โอ้ โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ นี่นะครับปลาไก่นาเคลื่อนนะครับผม
ไอ้ โอ้เฮ้ย ทำฝ่ามือนะ
ซ้ำฝ่ามือครับ ซ้ำฝ่ามือเลยครับ
เยี่ยมครับผม
เยี่ยมครับนี่ ผู้ใดอยากได้เหยื่อตกปลาได้ดีแบบนี้นะครับเด้อ ฝากร้านแม่น้ำครับผม ร้านกิตติมาฟิชชิ่งอำนาจเจริญ บริหารงานโดย นี่นะครับ
นาแม็กฟิชซิ่ง นาแสนไม้ครับหนึ่งตัวครับ โอ
เพียนครับเพียนหางแดงครับ
้
หลายนะครับอยู่ลำเซ่ครับ เพียนหางแดงครับ
เยี่ยม
เยี่ยมนะครับ
โอ้ย ใจสวยอยู่ โอ้ย
สวยครับ
ครับนาแสนหมุนขึ้นมาครับ เพียนหางแดงใสสวย
ใส่สวยครับเวียนหางแดง
โอเคครับผม เยี่ยม
เยี่ยมครับ
ติด ติดตามชมกันไปเรื่อยๆ โอเคครับโอเคครับ มาแล้วครับ ปลาตะเพียนหางแดง
เวียนหางแดงครับ ใส่สวยครับ
นี่
ปลาตีตี
ครับนาแสน แม่น่ะปลานกเขาอีกตัวไหนนั่นได้ล่ะ
อือหือครับ
เกาะเหงือก
ขอเหงือกครับผม
โอ้ย
เหงือกรุดครับ โอ้ยอลังการครับ
เขาเหงือกเต็มเต็ม
เอาเหงือกแล้วครับ
เยี่ยม
โอเคครับ
โอเคครับผม นี่พร้อมกันสองเตรียมเลย
พร้อมกันเลยครับสองแต้ม มาแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยครับ
เฮ้ย
โอ้โห แล้วมันจะดิ้นทำไม
อ่า
ครับ
ใส่โชว์ตัวสิใส่เสีย
ครับผมตัวแรก
ไอ้ ใส่เสืออยู่
ปลานกเขาครับ อันนี้ปลา
ปลาเก่งปลาเก่ง
ตะเพียนไฟนะครับ ภาษาไทยถูกไหม
เอ้ยใส่เงยใส่เงย
ไผ่เก่งครับบ้านเขาเอิญ
เอ้ยมาแล้วครับนาแสน ปลาอะไรครับ
มันจะเป็นปลานกเขาครับ
ปลาเขาน้อยครับ ปลาพรมปลาพรม นี
ไส้
่
ไส้จะเยอะนะครับ
อืม
สำหรับ อยู่ที่นี่ครับ
เหมือนเจ้าโอเคครับผม เสียทำไมครับของใหญ่ครับผม โอ้ย ปลาพรมเหมือนเดิม
ครับ
ใช้เสือใช้
ใส่ใส่งามครับ
ใส่มาตรฐาน
ใส่มาตรฐานครับ มาอีกแล้วครับ ปืนหน่อยครับ
นี่
เทโพนะครับ เทโพตัวเล็กๆครับ
โอเคครับผม อืมมาอีกแต้มหนึ่งครับผม เต็มปากครับ
สุดๆครับ
สุดสุดสุดเยี่ยม
เยี่ยมครับ โอ้ยหลุดหลุด อุ้ยถึงเรือพอดี โอ้ปลาเก่งไงครับผม
เดี๋ยวละ
โอ้ไปเข่งไงครับพี่น้อง โอ้ยขึ้นเรือพอดีครับ
เอ้ยสาม
เยี่ยมครับ
รุ่นฝ่ามือรุ่นฝ่ามือ
นี่เด้อครับเด้อคันผู้ใดอยากได้เหยื่อดีๆนะครับเหยื่อตกปลานะครับ ก็สอบติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านกิติมาฟิชชิ่งอำนาจเจริญนะครับ เบอร์โทรเขาจะขึ้นไว้ทางใต้นะครับ นี่จะเป็นปลาเก่งไงครับพี่น้อง
เฮ้ย
โอ้ปลาเก่งไงครับผม
โอ้
โอ้ยครับ
ตีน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  มันของเห็นของค้าเลย
เอาละครับเบ็ดทวงขาบานนี้โอ้ยอย่าดิ้นนะลูกพี่ โอ้ตัวใหญ่ครับนี่
โอ้ใส่สวยใส่สวย ใส่กันนะโซ่ไล่ขางกันนะแทน มันสิสวยทำได โอ้โห
ครับผม
บนปะเก่งซี่
แบบไงครับ คักๆอยู่ครับนี่
โอ้เยี่ยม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 
สุดยอดครับ
ครับชมผลงานครับผม
ชมผลงานครับ
โอ้ยแม่ครับเป๊ปซี่
โอ้ยครับ
โอ้พอ
มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
พอได้อยู่พอได้อยู่
การจัดการโยครับ
อืมโอเค เยี่ยมบอลอาจารย์
เยี่ยมครับผม
ตายแล้วตายค่ายแล้วตายค่ายแล้วกัน
ตายค่ายแล้ว
เอาเอากินพอดี
โอ้ย เห็นเห็นเลยนะครับ
กินกินพอดี อยู่วะ
อยู่บ่ล่ะ น่าจะอยู่อยู่ครับโอ้ใส่ใส่สวยเลยครับนี่
ใส่สวยอีกแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย สงสัยจะเป็น
โอ
โอ้ปลาปึง้ครับโอ้กอหลังมากครับพี่น้อง
ย
ปลาอยู่มันคือ
ใส่สวยมันวะ
โอ้ย
โอ้โห
ว่ามันป่าใส่สวยไหม
เนี่ยนั่นเดี๋ยว
กอหลังมา
บ่นับบ่นับบ่นับปล่อยขึ้น
ปล่อยขึ้นเนาะ
อืม
อ่ะปล่อยลงติ๊กนี่นะขึ้น
บื้อ โอเคครับผม
นี่ครับ
ไปเรื่อยๆ
เทโพหน่อยครับนี่ เทโพเทโพครับ โอเคครับ
อืมก้อนสีคำครับก้อนสีคำ
บรรยากาศครับโอ้อะไรบรรยากาศขนาดครับผม ครับผม
นี่
ใส่สวยครับ
เยี่ยมครับผม
มันเยี่ยมอยู่แล้วครับ ใส่สวยอยู่ครับ
แทน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิ่งสิเด้งขึ้นไปโอ้ยมากเม็ดมากเม็ด
โอ้โอ้โอ้อยู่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 
อยู่อยู่อยู่
อยู่อยู่
โอ้จะยังไงนะเจน โอเคครับผม
ครับ พี่น้องสำหรับมื้อนี้กะ ได้เวลา อำลาพาจากไปนะครับ เทื่อหน้าเฮาสิไปตกปลาอยู่ไสหรือว่าจะไปเฮ็ดอิหยังนะครับ กะต้องติดตามเบิ่งนะครับฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับช่อง MaK Fishing ไว้นะครับ สำหรับมื้อนี้กะอำลาพาจากกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ